สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ นี่คือช่วงดูจบแล้วมารวมกันตรงนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดู The Matrix Resurrection ก็ข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อหามีการพูดถึงเนื้อเรื่องด้วยนั่นเอง The Matrix Resurrection เป็นภาพยนตร์ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีทั้งคนที่ชอบไม่ชอบแล้วก็เฉยๆสำหรับผมผมจะอยู่ในโซนเฉยๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ไม่ได้รู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกว้าวได้เท่าตอนที่ได้ดู Star Wars ภาค เจ็ด The Force Awakens ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เข้าใจผู้กำกับนะครับว่าเขาต้องทำการบ้านเยอะมากสำหรับการปลุกชีพภาพยนตร์ระดับขึ้นหิ้งให้กลับมาอีกครั้ง และให้ตราตรึงกว่าเดิม ส่วนตัวนั้นผมชอบ สามสิบ นาทีแรกของหนังนะครับเพราะเนื้อเรื่องเหมือนกำลังจะบอกเราว่าเหตุการณ์ทั้ง สาม ภาคที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่เกม The Matrix ที่ Developer นามว่า Thomas Anderson เป็นคนสร้างขึ้น จากแรงบันดาลใจที่เขาต้องการจะเป็นอิสระจากโลกตรงหน้า ในขณะเดียวกัน Trinity ก็เป็นตัวละครเอกฝ่ายหญิงที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tiffany หญิงสาวคนหนึ่งที่พระเอกแอบชอบ หรือว่าแม้แต่สมิธในเกมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชื่อบอสของบริษัทพัฒนาเกมรายนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่า Deus Machina มั้งครับ ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะ ทีนี้ที่เจ๋งอีกอย่างก็คือมันเหมือนมีโมเมนต์ของ Breaking the Fourth Wall นิดๆด้วย เพราะบริษัทดังกล่าวมีนายทุนเป็น Warner Brothers อีกทีครับ ฉะนั้นเรื่องราวในเฟสนี้ก็อัดแน่นไปด้วยการแซววงการ pop culture อีกมากมาย ทั้งเรื่องฝ่ายการตลาด ทั้งแนวคิดการพัฒนาเกมภาคใหม่ ทั้งการ reboot ที่น่าจะขายดีไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าเกม ซึ่งผู้กำกับคงอยากจะแซวสถานะของวงการที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ยังไงก็ตามนะครับ ประเด็นเหล่านั้นมันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มในระดับหนึ่ง ผมจึงเชื่อว่าคนดูหลายคนก็อาจจะไม่ get ประเด็นที่หนังต้องการจะสื่อก็เป็นไปได้ ทีนี้การเอาไอเดียเรื่องเกมมาเล่นในช่วงต้นมันก็ทำให้ผมไขว้เขวไปบ้างเหมือนกัน คือเราเกือบเชื่อตามนีโอไปแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งสามภาคเป็นเพียงแค่เกมที่เขาสร้างขึ้นเท่านั้น สามสิบ นาทีแรกของเรื่องจึงเป็นช่วงที่ผมรู้สึกเพลินดีนะครับ เพราะเราดูแล้วคิดตามไปด้วยมันก็เลยสนุกกับการค้นหาคำตอบไปพร้อมกับตัวละคร แก่นเนื้อเรื่องของ The Matrix Resurrection จึงมี สาม จุดใหญ่ๆ ข้อแรกก็คือการปลดปล่อยนีโอ ข้อที่สองคือการเชื่อมต่อไทม์ไลน์ว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ เมืองไซออน หรือว่าแม้แต่ฝ่ายเครื่องจักร และข้อสุดท้ายก็คือการช่วยเหลือ Trinity แก่นเนื้อเรื่องทั้งหมดจึงมีจุดเข้มข้นไปคนละแบบ ช่วงที่ปลดปล่อยนีโอเราจะรู้สึกตั้งคำถามกับตัวเองว่า จริงๆแล้วหนังที่เคยดูมามันเป็นเกมจริงๆหรือเปล่า เพราะดูเหมือนทุกคนในโลกจะรู้จักเกม The Matrix กันเป็นอย่างดี รู้ว่าตัวเอกเป็นใครไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็จบยังไง ช่วงเล่าเรื่องไซออนและเมืองใหม่อย่าง ไอ โอ ก็กระตุ้นความอยากรู้ของคนดูได้ดีครับ คือเราจะอยากรู้ว่าเมืองมนุษย์เป็นไงบ้าง สงครามยุติได้จริงไหม ทำไมถึงย้ายเมือง ทำไมร่างนีโอกับ Trinity ถึงยังไม่แก่ชราแบบคนอายุเกิน หกสิบ ปี แถมยังได้เห็นแง่มุมใหม่ๆของจักรวาล The Matrix โดยเฉพาะการตีกันเองของกลุ่มเครื่องจักร หรือว่าในทางกลับกันมนุษย์ก็ไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวแบบที่เราได้เห็นบริบทอันนี้จากพวก Exile หรือว่ากลุ่มคนที่ถูกเนรเทศนั่นเอง ช่วงสุดท้ายจะเป็นความพยายามที่จะช่วย Trinity ออกมา ถ้าถามผมผมค่อนข้างเฉยๆกับองก์สุดท้ายของเรื่อง แต่ถามว่าเข้าใจได้ไหมก็ต้องตอบว่ามันเข้าใจได้อยู่ครับ เพราะ Trinity กับ Neo จะต้องเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆไปข้างหน้า ในขณะเดียวกันเหตุผลของการชุบชีวิตพวกเขาขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งพลังงานหลักให้กับเครื่องจักรก็ดูเป็นเหตุผลที่ส่วนตัวผมรับได้นะ เอาล่ะทีนี้พอแก่นเนื้อเรื่องมันมีเยอะและต้องเล่าให้จบในภาคนี้ ผมจึงมองว่าหนังมันเลยไม่มีจุดที่พีคที่สุด ถ้าให้วัดความพีคของเรื่องจากศูนย์ถึงสิบ ตอนเปิดตัวมอร์เฟียสคนใหม่ผมให้ เจ็ด เลยครับ หลังจากนั้นก็จะลดลงเหลือประมาณ สี่ถึงหก ในช่วงช่วยนีโอ แต่ว่าความอยากรู้ความจริงก็จะลากเราให้ไปต่อได้ จากนั้นพอเข้าสู่ช่วงกลับเมือง ไอ โอ ช่วงนี้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนะครับ แต่ว่าพอเป็นช่วงที่คลายปมในอดีต ผมก็จะให้สัก หกถึงเจ็ด คะแนน และท้ายสุดก็คือตอนช่วย Trinity ผมว่าทั้งเฟสนี้ผมก็จะให้ไปประมาณที่ หก คะแนน ฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวหนังมันไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่ามันเป็นกราฟที่เกาะเส้นกลางมากไปหน่อย มันจะยังไม่มีช่วงที่เราเอามือนาบอกหรือว่าอุทานว่า yes ออกมาได้อย่างเต็มปากเต็มคำ หรืออาจจะเป็นเพราะผมทำวิเคราะห์ trailer มากไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือถ้าไปดูแบบ blank ๆเลยอาจจะฟินกว่านี้ก็ได้ ฉากแอคชั่นผมก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีซีนที่ชวนจดจำเหมือน สาม ภาคแรก เอาง่ายๆว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟน The Matrix แต่ละภาคมันจะมีซีนแอคชั่นที่ตราตรึงอย่างน้อยหนึ่งฉากเสมอ เช่นภาคแรกก็เป็นซีนหลบกระสุน ซีนลอยตัวลงมาจากฮอ ภาคสองก็เป็นซีนไล่ล่าบนท้องถนนนะครับ แล้วก็ซีนที่นีโอบินมารับมอร์เฟียสกับทรินิตี้ไปได้ทันเวลาพอดี หรือว่าภาคสุดท้ายก็เป็นฉากสงคราม เอาง่ายๆว่าแต่ละภาคมันก็จะมีฉากเจ๋งๆแบบนี้อยู่ในใจเราเสมอครับ ซึ่งภาคนี้ผมว่าเขาก็พยายามจะสร้างฉากสู้เท่ๆอยู่นะ แต่กลับกลายเป็นว่าหลายฉากที่ใส่เข้ามาเราได้เห็นไปแล้วจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ เหมือนผมคาดหวังการก้าวล้ำนำวงการในแบบที่ The Matrix เคยทำมาก่อน แต่เรากลับไม่ได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทว่าถ้าถามว่าฉากแอคชั่นดีไหมผมก็ว่ามันโอเคได้ตามมาตรฐานครับ ซึ่งท้ายสุดแล้วผมก็เข้าใจอีกนั่นแหละ เพราะว่าอายุนักแสดงก็วัย ห้าสิบ ปีกันทั้งคู่แล้ว จะให้เฟี้ยวแบบเมื่อก่อนก็ต้องเข้าใจนิดนึงครับ เขาแสดงซีนแอคชั่นออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโหดแล้วละครับ ยังไงก็ตามถ้าคุณผู้ชมอยากล้ำทันวงการอยู่ตลอด โดยเฉพาะวงการ ไอ ที ก็ต้องคิดถึง Advice นะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีจำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที มากมายที่ตามเทรนด์ปัจจุบันอยู่เสมอทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ gaming gear และก็อื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อจาก advice dot co dot th ก็สามารถใช้ Code ที เอ็ม เอฟ หนึ่งร้อย เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และแว่นกรองแสงสีฟ้าที่ล้ำอยู่เสมอ โดยเฉพาะดีไซน์ใหม่ๆ ก็ต้องคิดถึง Ophtus นะ โดยณตอนนี้ทาง Ophtus มีหน้าร้านแห่งแรกที่สยามซอย ห้า แล้วด้วยนะครับ ชื่อร้านก็คือ Ophtus Eye Test Lab ที่จะมีทั้งแว่นทุกรุ่นที่วางจำหน่าย มีโปรแกรมวัดสายตาเฉพาะสำหรับเกมเมอร์ พัฒนาและก็วิจัยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในไทย อีกทั้งที่ร้านยังมีผู้เชี่ยวชาญนักทัศนมาตรคอยดูแลให้บริการผู้ที่เข้าไปใช้บริการด้วยนะครับคุณผู้ชมที่สนใจสินค้า Ophtus ก็ลองแวะไปเยี่ยมชมได้เลยนะ ทีนี้มาพูดถึง สี่ ตัวละครใหม่กันบ้างนะครับ คนแรกก็คือสมิธที่รับบทโดยโจนาธานกรอฟสำหรับผมผมให้ผ่านเลยครับ ผมโอเคกับการแสดงของเขานะ เพราะเขาทำให้เรารู้สึกได้จริงๆว่าตัวละครคนนี้มีตัวตนของสมิธอยู่ภายใน ทุกครั้งที่ปรากฏตัวผมจะรู้สึกว่าร่างที่อยู่ข้างในจริงๆก็คือฮิวโก้วิฟวิง อีกทั้งเฮียยังทิ้งคำพูดกวนใจเอาไว้ในตอนท้ายด้วยว่า ทุกคนสามารถเป็น The One ได้ แต่ว่าสมิธคือคนที่กลายเป็นใครก็ได้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครนี้จะสร้างความลำบากให้กับนีโอกับทรินิตี้อย่างมากแน่นอนมอร์เฟียสคนใหม่ที่รับบทโดยยายาอับดุลมาทีนที่สองก็ไม่แย่ครับ หลายซีนก็จัดว่าเด่นเลยครับ แล้วก็นักแสดงก็แสดงดี แต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นศูนย์กลางของเรื่องเหมือนช่วงไตรภาคแล้วนะครับ แต่นั่นแหละครับมันก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวละคร ทว่าเป็นที่บทโดยรวมซะมากกว่าที่เน้นไปที่การปลดปล่อยนีโอกับทรินิตี้ The Analyzer หรือว่านักวิเคราะห์ที่รับบทโดย Neil Patrick Harris สำหรับผมตัวละครนี้เป็นมิติใหม่ของฝ่ายเครื่องจักร เมื่อตัวละครระดับบอสมาลงสนามด้วยตัวเอง มันยิ่งสะท้อนให้เห็นชัดว่าฝั่ง Machine ก็มีชนชั้นการปกครองของตัวเองอยู่ และพวกเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตนเองอยู่รอดให้ได้เช่นกัน ทั้งนี้ในแง่ของการแสดงผมเป็นแฟนบาร์นี่จาก How I Met Your Mother อยู่แล้ว ซึ่งนิวก็แสดงบทของตัวเองออกมาได้ดีมากๆครับและคนสุดท้ายก็คือบัคที่รับบทโดยเจสสิก้าเฮนวิก บทเด่นมากเท่มากชอบมาก แล้วก็มีซีนเท่ๆของตัวเองหลายฉากเลย ไม่ต้องเดาก็รู้นะครับว่าตัวละครคนนี้มีบทบาทเยอะแน่ๆในภาคต่อไป เอาล่ะโดยสรุปแล้ว The Matrix Resurrection เป็นภาพยนตร์ที่แฟน The Matrix ยังไงก็ต้องดูครับ คือจะมองว่าเป็น True Ending ของ The Matrix จตุรภาคก็ได้ หรือจะมองว่าเป็นการปูพื้นฐานไปสู่จักรวาล The Matrix ในอนาคตก็ไม่ผิด ยังไงก็ตามตัวเนื้อเรื่องนั้นแบกความคาดหวังเอาไว้ มีแก่นเนื้อเรื่องที่ต้องเล่าหลายอย่างกับความต้องการที่จะฉีกออกจากทิศทางเดิม ในขณะเดียวกันทีมสร้างก็พยายามจะคงกลิ่นอายและซีนระลึกความหลังในภาคเก่าๆเอาไว้บางส่วนด้วยก้าวครั้งที่สี่ของ Neo และ Trinity จึงอาจจะไม่ได้เสมือนเดินบนพรมแดงครับ แต่ว่ามันจะเป็นก้าวที่ยากและสำคัญ The Matrix Resurrection สำหรับผมจึงเป็นเพียงแค่จุดเชื่อมไปสู่จักรวาล The Matrix ในอนาคต ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมอยากให้มีต่อมากๆทั้งหนังและเกม แต่ถ้าจะหาจุดที่ไม่ชอบจริงๆเลยก็จะมีอยู่ด้วยกันสองจุด จุดแรกก็คือฉากลอยตัวครั้งแรกของ Trinity ครับ มันไม่เหมือนเหาะเลยครับ เหมือนโหนสลิงอยู่มากกว่า และอีกจุดที่เซ็งมากเลยก็คือ end credit ไอเราก็อุตส่าห์นั่งดูกะว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดู แล้วฟังผมมาถึงตรงนี้นะครับ end credit จะข้ามไปก็ได้นะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับดูจบแล้วคิดเห็นยังไงกับ The Matrix Resurrection บ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ